สวย เฮีย ย้อนกลับมาทำเฮียอะไรสัตว์
ตีสอง
โอ้โห เย็ดฮีเฮียหน้าหีจริงๆไอ้สัตว์ โอ้โห ไม่เข้าอีก เฮ้ย กากะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ อ้าว โอ้โหสวยไอ้เฮียไม่เข้า เออ ไอ้กระด้งแก่แก่ ยังเอา สวยดิ ไป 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 ฮึบ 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 โยนมาก็โรนัลโด เอาเรื่องนะ โอ้สวยงาม อ้าว บัตเทนตอก ยาวๆดิ อ้าว ยาวๆ วู้ยสัตว์ ชนไว้ เออ สวยงาม ตอก ไป ไอ้เฮียเน็ตกูเป็นเฮียอะไรเนี่ย โอ้โห สวยดิ สวยดิ สวยจัดเลย จบด้วยแอนเดรียปิโลนะ โคตรเอาเลยวะ ต่อบอลกันมา โอ้โห กระจอกถึงกับต้องกดออกเลยอะครับน้อนๆ